สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม อยู่กับ ใครเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อน <laughs> น่าจะบังนะครับ บังสุดหล่อ กับ เอ็ม เก้าห้า บ้าพลังนะครับ วันนี้ทำอะไรเอ่ย ได้ยินแต่เสียงนะครับนอนให้น้ำข้าวโพดอยู่ เนี่ยแปลงถัดไปนะครับถัดถัดแปลงนี้อีกสองแปลงนะครับ นี่เสียงมาเลย เออ เอ้ยบางทำอะไรวะเนี่ย ยกล่อง เอ้ยพี่สารจะตกใจทำไมแค่ยกล่อง แต่ว่าระเบิดดินไปด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไปได้ยังไงเนี่ย นี่ <laughs> ไปเก๊กหล่ออีก <laughs> บางคนหล่อ โอ้โห เอา ไปไหวได้ยังไงเนี่ย เอา เอ้ย ระเบิดด้วยเหรอะบัง ระเบิดดินด้วยเหรอ
เปิดด้วย
โอ้โหแล้วรถไปไหวได้ยังไงเนี่ย
รถเราแรงอ่ะ
รถแรง ที่สุดแห่งความแรง ขอนั่งไปบนนี้ได้ปะเนี่ย ขี้เกียจเดินตามเนี่ย
โอ้กระแทก
กระแทกเหรอถ้าล่วงไปแล้วกบทับไปเลยนะ
มันมันมีไอ้ที่ด้านด้าน
อ๋ออืม
ที่รถย่ำอยู่วันนั้นน่ะ
เออ ถ่วงไว้ใช่ไหมเนี่ยมันโดนดินใช่ไหม
โดนดิ
โดนปะโดนใช่ไหม
ก็มันก็ระเบิดขึ้นมา
โอ้สุดยอดไปเลย ปลูกอ้อย
ด้วย ลองไม่ค่อยตรง
แล้วรถแรงจะมาคืนเนี่ยโหปาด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 เลยอ่ะโอ้โห ได้ได้ได้รางวัลที่เท่าไหร่นะ
สาม
สามสุดยอด <laughs> เนาะทีมน้องใหม่นะครับช่างภูมิ <laughs> ไป ชักสองรอบนะครับ บางบอกว่าหนักเอาเรื่องนะครับ เอ้ย โอ้ บางบอกว่าหนักพอๆกับผานสามเลยนะครับ ลากผานพวนไม่หนักขนาดนี้นะครับผม อืม ปกติแล้วยกล่องเนี่ยผมว่ามัน มันไม่ค่อยน่าจะหนักเนาะแต่ว่าอันนี้หนักนะเพราะว่าระเบิดดินไปด้วยนะครับ ระเบิดก็อาจจะ อาจจะลงไม่ลึกเหมือนที่ว่าที่ผมไปถ่ายอ่าอะไรนะจอห์นเดีย ที่ของโรงน้ำตาลที่เขามาระเบิดดินนะครับอันนั้นอันนั้นลึกมาก สงสัยต้องรีบไปตามแล้วแหละเพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกเลยนะครับ บ่นอีกแล้ว <laughs> อ๋อ มาเลย รอมาก เอ้ย ยกกลับล่องเดิมนะครับท่านผู้ชม โอ้ ไวมาก <laughs> ขากลับก็ไม่ค่อยหนักนะครับ แต่หนักตอนที่เบิกล่องใหม่นะครับ เดี๋ยวนะล่องสูงมากครับสูง เท่าหัวเข่าเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะไม่ได้ใช้เครื่องนะครับจะใช้คน จะใช้คนปลูกแล้วก็ จะเอาคน โกยดินลงนะครับ ทำไรอ้อยก็มีหลายสูตรนะครับ เอ้ยบอม แหมเสียงท่อเลยผมเลยชอบเหลือเกินน่ะ ท่อพี่โอมผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยต้องไปใส่ค้ำอีก ที่เวลานี่ทำไมมันไม่มีเหลือเกินน่ะ เอา พูดถึงเรื่องเวลานี่หาแทบไม่มีเลยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ มีธุระอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ว่ามันไม่ว่างเลยนะครับ อันนี้ก็ให้น้ำข้าวโพด แล้วก็วิ่งส่ง วิ่งอ่าให้เขาไปกึ่งพวก วินอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปต้องหาซื้อนาฬิกาละ จะได้จะได้มีเวลาประมาณนั้นนะครับแฮ่ โอ้โห เสียงหล่อจังเลยนะ ตก แหมนึกว่าจะไม่เบรกซะแล้ว เออ ล้อใหญ่มากนะครับ อืม ตุ๊กตาเนี่ยจะเป็นรูปอันหน้าลุงเนี่ยผมเห็นก็วางขายอยู่นะในเพจนะครับ น่าจัดบ้าง ฮะ โชว์ด้วยสองนิ้ว <laughs> นี่ตุ๊กตา ต้องเอา อันที่มันเป็นหน้าลุง เนี่ย มันมีอันที่เป็นรูปหน้าลุงไม่ใช่เหรอเห็นเห็นในเพจอยู่อะ ที่มันเป็นรูปหน้าลุงอะตุ๊กตาน่ะ
เป็นเป็นเป็นหัวหัว
เป็นหัวของลุงเหรอ
เลย
ผมผมว่าเท่ดีนะ เอาลุงมาช่วยขับ <laughs> แล้วทำไมมันหอบอย่างนี้เดินคันเร่งไฟฟ้าเหรอหรือว่ามันเป็นระบบของมันเอง
นิดนึง
นิดนึงเหรอ จูนปั๊มหรือว่า ใส่สปริง เหรอทำไม่มั่งเด็กคันนั้นอะได้ปะ ทำทำยากปะต้องทำปั๊มมันเหรอ อยากได้หอบอย่างนี้ เนี่ย เท่ดีอ่ะ <laughs> เอาหอบเหมือนไดเรกนะป่ะ อี ที สูบเดียว อาร์ ที สูบเดียวอ่ะปะปับปะปับปะปับแล้ว <laughs> ควันขาวด้วยนะ
ที่สิบสองไว้เปล่า
<laughs> ไปไหนอีกแล้วอ่ะ อ๋อ อ่ะลุยต่อ แจ๋วเลย <laughs> อาจจะหนักหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ